โอ้โหหวายซากุระดอกสวยงามมากๆเลยฮะ ดูฮะ สีชมพู เข้มๆนะ ดอกพลูๆกันแบบนี้ฮะ ร้านกิ๊กกล้วยไม้วันนี้มาร้านคุณกิ๊กเจอดอกไม้สวยงามมากเลยเป็น
โอ้โหพี่น้อง
หวายนะหวายที่ชื่อว่าซากุระนะสวยงามมากๆเลยนี่ฮะ ใครสนใจก็แวะกันมาได้นะยังทันนะยังทันแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันก็นั่นแหละฮะไปที่เพจกิ๊กกล้วยไม้เจอแน่นอนอันนี้ กระถางละหนึ่งร้อยบาทดูฮะเนี่ยแน่นๆเลยฮะเนี่ยกระถางละหนึ่งร้อยบาท
ไม่ต้องดูแลมาก
นะ แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากจะได้เป็นกอใหญ่ๆนะนี่นี่นี่กอใหญ่แบบนี้ สี่ร้อยห้าสิบนะจัดไปฮะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
กระถางสี่สี่กระถางใส่หวายไปให้เขา
เนี่ย เนี่ย สวยงามมากๆดูฮะดอกฮะ เขาชื่อว่าซากุระดูสิดอกทำไมสวยจังเลย นี่ฮะ นี่ นี่เนี่ย สวยงามมากๆนะ สนใจก็เดินมาชมกันได้นะกล้วยไม้สวยๆร้านกิ๊กกล้วยไม้